สวัสดีครับ พบกับผมหนุ่มเหนือ comment เขมรหน้าชา IFMA จัดหนัก ร้อยชาติตบเท้าเข้าร่วม สืบเนื่องจากเมื่อวันก่อน มวยไทยสมัครเล่นนานาชาติ หรือ IFMA ได้ออกมาประกาศว่าจะจัดการแข่งขัน มวยไทยสมัครเล่น ชิงแชมป์โลก ขึ้นระหว่างวันที่ สี่ถึงสิบสาม พฤษภาคมที่จะถึงนี้ โดยจะจัดการแข่งขันที่เซ็นทรัลเวิลด์กรุงเทพมหานคร โดยในงานนี้มีประเทศที่เข้าร่วมการแข่งขันถึง ร้อย ประเทศจาก หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ชาติสมาชิกทั่วโลก และคาดว่าจะมีคนเข้ามาร่วมงานนี้ประมาณ สามพัน คนจาก ห้า ทวีป พอ IFMA ได้ประกาศข่าวนี้ออกไป ก็ทำให้ได้รับความสนใจจากชาติต่างๆเป็นจำนวนมาก รวมถึงเพื่อนบ้านที่เป็นคู่แข่งโดยตรงของเรา อย่างประเทศกัมพูชา เพราะการแข่งขันมวยไทยสมัครเล่นนานาชาติในครั้งนี้ มันดันไปตรงกับการแข่งขันกุนขแมร์ในซีเกมพอดี พอชาวกัมพูชารู้ข่าว พวกเขาก็ไม่พอใจเป็นอย่างมาก เดี๋ยวเราลองมาฟัง comment กันดูนะครับ ว่าจะดูเดือดกันแค่ไหน เดี๋ยวลองไปรับฟังเลยครับ ความคิดเห็นที่หนึ่ง ศิลปะการต่อสู้ของไทยได้ก๊อปปี้ โดยวิวัฒนาการมาจากศิลปะการต่อสู้ของเขมร ที่เป็นการขโมย ไม่ใช่การเรียนรู้ เพราะกุนขแมร์นั้นถูกวาดไว้อยู่บนกำแพงวัดมาหลายพันปี แต่กลับบอกว่าไทยคือเบอร์หนึ่ง comment ต่อมานะครับ ดูของจริงดีกว่าที่กัมพูชา comment ต่อมานะครับ ไทยตั้งใจจัดโปรแกรมแข่งขันเพื่อหักหน้าซีเกมของกัมพูชา comment ต่อมานะครับ เทียบกับกุนขแมร์ไม่ได้หรอก เพราะกุนขแมร์มียอดคนดูหลักแสน up ถ้าโพสต์ในทวิตเตอร์ ยอดรวมทั้งหมดน่าจะติดเทรนด์ทั่วโลก comment ต่อมานะครับ พวกเขาทำแบบนี้เพื่อปิดบัง เพราะว่าผู้คนทั่วโลกจะรู้จักว่าเขมรคือเจ้าของที่แท้จริงที่ไทยได้ก๊อปปี้มา comment ต่อมานะครับ พวกเขาต้องการเรียกร้องความสนใจ แต่คงมีคนดูไม่ถึง ห้าพัน คนหรอก comment ต่อมา หลังจากจบซีเกม กุนขแมร์จะเติบโต และถึงเวลานั้นพวกเขาจะต้องกระอักเลือด comment ต่อมา ทำไมไทยถึงทำกับเขมรขนาดนี้ ถ้าคุณคือต้นตำรับ ทำไมต้องทำแบบนี้ comment ต่อมา คนเหล่านี้ไม่เคยปล่อยให้เราได้เจริญก้าวหน้าเลยนะ พวกเขามักจะทำทุกวิถีทางเพื่อขัดขวาง comment ต่อมา คอยดูละกันว่าใครคือของจริง comment ต่อมา จริงคนที่แย่งของคนอื่นนั้นมักจะกลัว เขาว่ากันว่าคนโกหกคนอื่นได้ แต่โกหกตัวเองไม่ได้ comment ต่อมา สงสารคนไทยมาก มีอะไรก็เอาออกมาให้หมดเลยนะตอนนี้ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ comment ของชาวเขมรได้ฟังแล้วเป็นยังไงบ้างครับ เขมรก็ยังคือเขมรนะครับเขาก็จะเคลมของตัวเองว่าตัวเองเป็นต้นตำรับอยู่ดีนะครับ นี่ขนาดของเรามีชาติสมาชิก ทั่วโลกถึงหนึ่งร้อยสี่สิบสามประเทศนะครับ ของ IFMA ของเรานะครับแต่ของกุนขแมร์ผมไม่แน่ใจนะครับว่ามีกี่ชาตินะครับถึงห้าสิบผมผมผมก็ไม่แน่ใจนะครับ เพื่อนๆใครรู้นี่ใต้ comment เลยนะครับผมไม่รู้จริงครับว่ามีกี่ประเทศเดี๋ยวเราก็มาคอยดูกันว่ากุนขแมร์กับมวยไทยเนี่ยอันไหนจะเจ๋งกว่ากันนะครับเดือนอ่าเดือนหน้านะครับนะที่เขาจัดการแข่งขันพฤษภาคมนี้นะครับเดี๋ยวรู้กันครับว่ากุนขแมร์หรือมวยไทยใครจะยิ่งใหญ่กว่ากันและใครจะรู้จักมากกว่ากันในทั่วโลกนะครับเหมือนเขมรมันคุยโวไว้หรือเปล่าว่าของเขาเจ๋งที่สุดของเราดูไม่ถึง ห้าพัน คนของเขานี่ดูครึ่งล้านนะครับหลักแสนอัพนี่เดี๋ยวเรามาคอยดูกันนะครับ ถ้าทุกท่านมีความคิดเห็นอย่างไร พิมพ์ comment ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับก่อนจะจากกันไปในคลิปนี้ขอให้ทุกท่านช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ